พระเยซูทรงอธิบาย สัญญาณแห่งความกราดเกรี้ยวก่อนถึงจุดจบ เจ้าติดตามใครกัน 28 มกราคม 2498 ข้อความที่ 6178 จากพระเยซูผ่านเบอร์ธา ดัดเดย์ให้เสียงโดยพรพิมล หากเจ้าตั้งใจเฝ้าดูสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ในไม่นานเจ้าจะรู้ว่าใครคือผู้ครอบครองโลกนี้ และเจ้าจะเข้าใจจุดมุ่งหมายของมัน คือการดึงผู้คนให้จมลึกลงไปในเหวลึกยิ่งขึ้น เพื่อขัดขวางไม่ให้พวกเขารู้แจ้งอย่างแท้จริง โดยทำลายกิจการแห่งความรักของพวกเขา แต่อีกไม่นานนักกิจการของมันจะปรากฏอย่างชัดเจน จนผู้คนจำนวนมากเริ่มจะได้ยินและมองเห็น เพราะมันจะถอดหน้ากากออกและกระทำอย่างเปิดเผยโดยไม่ลังเล ซึ่งเผยให้เห็นถึงตัวมันเองอย่างชัดเจน แต่ทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณแห่งจุดจบที่ใกล้เข้ามา เมื่อศัตรูของพระเจ้าจะงัดเอากลอุบายอันน่าชิงชังออกมาใช้ เมื่อพลังงานทั้งหมดจากนรกจะถูกปลดปล่อยออกมา ส่งผลกระทบต่อมนุษย์บนโลก เพื่อว่ามันจะพบผู้ติดตามมากมายนับไม่ถ้วน ผู้ที่ยินดีทำทุกสิ่งตามใจมัน ผู้ที่ทำร้ายเพื่อนมนุษย์ของตนในทุกวิธีที่จินตนาการได้ โดยไม่ลังเล แม้กระทั่งส่งเพื่อนมนุษย์ให้ถึงแก่ความตาย เพราะพวกเขาอยู่ภายใต้อำนาจของซาตานโดยสมบูรณ์ แต่สิ่งนี้ได้ถูกประกาศล่วงหน้าไว้นานแล้ว เพื่อให้ผู้คนรู้ว่าตนมีชีวิตอยู่ในยุคสมัยใด แต่วันนั้นกำลังจะมาถึง วันที่มันจะถูกล่ามโซ่ วันที่การกระทำอันโหดร้ายของมันจะสิ้นสุดลง วันที่อำนาจทั้งหมดของมันจะถูกริบไป และมันจะถูกผูกมัดไว้มิให้ก่ออันตรายได้อีกต่อไป วันนั้นกำลังใกล้เข้ามา และผู้คนที่ทุกข์ทนภายใต้การปกครองของมันจะระลึกถึงวันนั้น เพราะพวกเขาจะได้รับการไถ่ให้รอด แต่แม้แต่บรรดาผู้ที่ยอมจำนนเป็นทาสของมัน ก็ควรระลึกไว้ว่า วันแห่งการตอบแทนจะมาถึง เพราะพวกเขาก็จะต้องมีส่วนในชะตากรรมของมันเช่นกัน เพราะด้วยเจตจำนงของตนเองเท่านั้นที่ทำให้พวกเขากลายเป็นข้ารับใช้ของมัน และพวกเขาจะต้องรับผิดชอบต่อเจตจำนงนั้น และตราบใดที่ความอยุติธรรมยังทำให้เจ้ารู้สึกขัดขืนอยู่เจ้าก็ไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวว่ามันจะทำร้ายเจ้าได้ เพราะตราบเท่าที่เจ้ายังมีเจตจำนงมุ่งสู่ความดี เจ้าก็ไม่อยู่ภายใต้อำนาจของมัน ทุกสิ่งที่ละเมิดบัญญัติแห่งความรักล้วนเป็นผลงานของมัน แม้จะพรางจากสายตาของเพื่อนมนุษย์ของเจ้าก็ตาม จงพยายามคิดและกระทำอย่างยุติธรรมเสมอ แล้วเจ้าจะมองเห็นและได้ยินอย่างชัดเจน ต่อมาตรการทั้งหลายที่อ้างว่าเพื่อความยุติธรรม เพราะผู้ที่หวังจะทำให้เจ้าเสื่อมทรามนั้นย่อมรู้วิถีแฝงตนเป็นอย่างดี แต่มันจะไม่สามารถทำอะไรได้กับผู้ที่มุ่งหน้าหาพระเจ้า และพยายามดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์ เพราะเขาจะมองทะลุเล่ห์กลของมัน และหันหลังให้ พวกเขาจะยังคงซื่อสัตย์และชอบธรรม และจะไม่ยอมให้ตนหลงทางเช่นกัน อย่างไรก็ตามขอบเขตแห่งความกราดเกรี้ยวของมันบนโลกนี้ ยังมาไม่ถึงที่สุดมาตรการแห่งความเต็มเปี่ยมจะต้องถึงก่อน ซึ่งจะนำไปสู่การขับไล่มันออกไป และทำให้ไม่อาจกระทำการใดได้อีกต่อไป อาเมน